สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาผมใน Kim sirapop YT ครับวันนี้กลับมารีวิวของ 2021 ของเรานะครับครั้งนี้แหละครับลงคลิปไปล่าสุดนะครับคือปีของ 2019 แล้วผมมาลงวัน <laughs> ปีทศ 2021 นะครับครั้งนี้กลับมานะครับในการรีวิวของเรานะวันนี้กลับมาในการรีวิวของเราเลยแล้วกันนะครับครั้งนี้ไม่ได้มารีวิวโทรศัพท์ครับคลิปล่าสุดก็คือคลิป Oppo K3 นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนาฬิกาตัวหนึ่งนะครับเป็นนาฬิกาของแบรนด์ยี่ห้อแบรนด์ Maimo Watch นะครับ เป็นนาฬิกาดูแลสุขภาพและออกกำลังกายที่ท่านผู้ชมเคยได้ยินกันตอนนี้มีคนรีวิวกันเยอะแล้วนะครับวันนี้ผมมารีวิวทีหลังนะเดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับให้กดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็คือลิงก์ซื้อนะครับอยู่ร้านออนไลน์นะครับ Shopee นะครับนาฬิกาตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตัวนี้ครับก็คือนาฬิกาตัวนี้เลยนะทั้งกล่องนะครับคือผมซื้อด้วยสีดำเพราะว่าตอนนี้คือมันมีสีดำกับสีขาวเหลือ2สีที่ผมสั่งไปตอนนี้สีอย่างอื่นก็ น่าจะสีเขียวหรือสีอะไรสักอย่างนี่แหละที่หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับลองไปดูสินค้าของต่างๆที่มัน อาจหมดแล้วตอนนี้นะก็ ลองไปดูกันได้เลยนะครับกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับลิงก์สั่งซื้อนาฬิกา Maimo Watch นะ นาฬิกา Maimo Watch นะครับเป็นเครือของ Xiaomi นะอันนี้มันเป็นรุ่นน้องของมันนะครับ Maimo ถ้ายินติดชื่อคือกล้องติดรถยนต์นะครับกล้องติดรถยนต์ก็คือกล้องหน้าของติดรถยนต์ด้วยนะครับนะกล้องติดหน้ากับกล้องหลังนะของรุ่นของแบรนด์ Maimo นะครับก็เป็นรุ่นน้องของ Xiaomi นี่แหละนะอยู่ในเครือของ Xiaomi นะภายในกล่องนะเขาจะแถมสายชาร์จนะครับสายชาร์จก็ประมาณนี้เลยนะครับสายชาร์จเลยผมดึงมาเลยนะครับในสายชาร์จก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หัวเป็น USB นะหัวเป็น USB สายชาร์จเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นหัวแบบนี้แหละนะที่ท่านที่ผมให้ดูณตอนนี้นะครับแล้วก็จะได้คู่มือนะครับคู่มือแล้วก็จะได้กะตรง Maimo Watch แค่นี้นะครับถ้าสั่งเป็นของ Premium Set ก็จะได้สายข้อมือสีส้มนะก็มีของอยู่นะครับถ้าผมดูจากที่คร่าวๆว่าผมซื้อรุ่นธรรมดาไม่ได้สายสีส้มนะครับสามารถเปลี่ยนสายได้นะครับคุณจะเอาสาย เป็นสายอะไรก็ได้ครับสายตัวนี้เป็นสายซิลิโคนนะครับผมซิลิโคน เลยนะครับเป็นซิลิโคนเลยนะครับนะตรงนี้เป็นซิลิโคนหมดเลยนะครับหน้าจอนะครับขนาด ใหญ่ประมาณ 1.69 นิ้วนะครับหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณนี้เลยนะครับน้ำหนักประมาณเบาเพียงแค่24 กรัม ไม่รวมสายนะ ถือว่าเบานะครับใส่มันไม่ หน่วงข้อมือเท่าไหร่เลยนะครับมีให้เลือก2สีมีสีดำกับสีขาวนะครับผมนะก็คนไหนสั่งพรีเมียมเซ็ต ก็ลองสั่ง จะได้ใส่สายสีส้มนะครับผมสายสีส้มเนาะนะครับแบตนะครับแบตอยู่ได้ยาวนาน 21 วันนะครับถ้าแบบใช้งานแบบพื้นฐานเลย 21 วันหรือและก็ใช้แบบทั่วไป 10 วันก็คือ 10 วันก็คือใช้แบบเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับออกกำลังกายเชื่อมกับเน็ตเชื่อมกับอะไรนะครับใช้ได้ 10 วันแล้วถ้าใช้แบบพื้นฐานแบบเราไม่ต้องเชื่อมบลูทูธหรือใช้ต่างๆไม่ต้องมาเชื่อมอะไรใช้ประมาณ 21 วันก็สามารถ เหลือๆแล้วนะครับอันนี้ครับตอนนี้นะครับมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งนะครับสามารถวัดแจ้งเตือนการดื่มน้ำสำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อย เป็นแอปที่แบบเอ้ยอันนี้เขาห้ามกันนะแบบ การแจ้งเตือนนะครับดื่มน้ำสำหรับคนแบบดื่มน้ำน้อย ก็สามารถแจ้งเตือนได้นะครับนะก็สวมใส่เข้าไปนะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้ท่านชมเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความจุแบตเตอรี่นะครับก็ประมาณ300มิลลิแอมป์บลูทูธนะครับรองรับ 5.0 นะ แล้วก็มีโหมดออกกำลังกายประมาณ 13 โหมดนะครับออกกำลังกาย 13 โหมดกันน้ำลึกได้ 50 เมตรฟังก์ชันรุ่นนี้นะครับสามารถวัดจำนวนก้าวนะครับคำนวณแคลอรี่แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมอาจจะเต้นหัวใจและระดับความเครียดนะครับตรวจจับการนอนหลับดูสภาพพยากรณ์ควบคุมการเล่นเพลงได้ด้วยนะตั้งนาฬิกาปลุกจับเวลาและต่างๆทั่วไปเลยนะครับก็ออกกำลังกายมี 13 โหมดเลยนะครับ ถ้านะครับเปิดหน้าจอเสร็จนะครับก็คือถ้าเปิดเข้ามาเสร็จก็จะให้มีการสแกน QR Code แล้วคุณจะได้แอปตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณจะได้แอปที่มีชื่อว่า Maimo Fit โหลดได้หรือพิมพ์ว่าใน App Store หรือใน Google Play ได้เลยครับพิมพ์ว่า Maimo Fit นะครับผม ก็โหลดมานะครับให้สแกน New Code นะครับผมก็เข้ามาใหม่สแกน New Code ไป เสร็จปุ๊บมัน add เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการอัปเดตอะไรของมันที่มันแจ้งเตือนไปนะครับ เข้ามาสู่หน้านี้ท่านผู้ชมครับหน้าของ Maimo Watch นะครับผม Maimo Watch นะก็เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีให้การเลือกต่างๆว่าไม้หน้าปัดนะครับมีหลายฟังก์ชันนะครับผมโอ้โหหลายอันมาก มันแบบหลายอันจริงๆครับดูดิครับเนี่ย นะครับดูครับเยอะมาก เยอะมากจริงๆครับนะ มีหลายโอ้โหโคตรเยอะทีมมันโคตรเยอะจริงๆนะครับอันนี้คือมีของเฉพาะทั้งหมดตอนนี้นะมีทั้งหมดทั้งนี้นะครับสามารถปรับได้นะครับมันก็จะซิงค์เข้านาฬิกาตัวนี้แล้วก็จะได้หน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับสมมุติเราจะเปลี่ยน หน้าจอใช้งานไป มันก็จะเปลี่ยนให้ละดูครับ กำหนดสำเร็จแล้ว มันก็จะ เดี๋ยวทิ้งให้ดูนะครับ นี่มาละดีมาแล้วครับนะหน้าจอก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมาแล้วนะสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้รวดเร็วมากเลยครับตัวทิมนะ การปรับแต่งการอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับ การตรวจวัดสุขภาพนะครับตรวจ heart rate ได้ก็คือตรวจหัวใจได้เลยนะครับตรวจหัวใจตรวจอะไรต่างๆมาได้ทุกอย่างหมดเลยนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับมีให้หมดเลยนะครับผมก็ สามารถดูสภาพอากาศ sync สภาพอากาศได้เลยนะครับเราก็เปิด sync เพื่อสภาพอากาศนะเลือกเมืองของเรานะครับผมค้นหาตำแหน่งนะครับใช้สิทธิ์นะ จะตลอดงานลำปางนะครับก็นะครับถ้ามัน sync เสร็จก็เราก็เลื่อนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเลื่อนดูเลื่อนดูเลื่อนดูนี่ครับ sync ละวันนี้27เนี่ยฝนฟ้าคะนองที่ 2% เท่าไหร่32เท่าไหร่1นาทีที่แล้วนะครับวันนี้27นะอุณหภูมิ27องศา ถือว่าดีมากนะครับนาฬิกาตัวนี้ฟังก์ชันไม่มี GPS แต่ก็ถือว่าโอเคสามารถแจ้งเตือนข้อความได้เลยนะครับ แล้วสามารถค้นหาโทรศัพท์คนไหนที่แบบ ชอบลืมโทรศัพท์อะนะเราสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะครับเราเลื่อนไปข้างล่างนะครับกดตัวนี้ นี่นาฬิกามาละสั่นละ นี่เสียงมาเรียบร้อยแล้วครับนะเราปิดเรียบร้อยนะครับปิดแล้วนะครับสามารถค้นหาโทรศัพท์ได้ในที่เราโหลดแอปนะครับเราแต่เราต้องเชื่อมบลูทูธไว้นะชมนะเชื่อมบลูทูธไว้มันต้องอยู่ในระยะ สัญญาณมันของบลูทูธด้วยนะครับนะการแจ้งเตือนก็สามารถเปิดได้นะครับเราก็ต้องไปเปิดอะไรต่างๆของหน้าแอปมันก่อนเลยนะครับ Maimo Fit เนี่ยครับ เปิดการแจ้งเตือนนะครับเปิดได้ทุกอย่างเลยการโทรการอะไรข้อความต่างๆเราเปิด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 มันก็จะแจ้งเตือนหน้าตรงนี้ให้เรา ดูข้อความได้ก็คือเลื่อน ไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะมีข้อความขึ้นมาแต่ตอนนี้ มันไม่ขึ้นเพราะว่าแต่ข้อความไม่มีการแจ้งเตือนนะครับสามารถวัด heart rate ได้นะครับ heart rate ก็คือวัดตรงนี้ได้เลยนี่ heart rate ก็จะขึ้นมา ประมาณนี้เลยครับก็รอตรวจจับดูนะ ตอนนี้หัวใจผมเต้นอยู่ที่อะไรก็ดูได้นะครับ วัดออกซิเจนในเลือดก็ได้นะโคตรเจ๋งมากอันนี้ผมแบบ คืออึ้งกับนาฬิกาตัวนี้อยู่นี่ครับ หัวใจเต้น62 63นะ แล้วก็สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้นะครับวัดออกซิเจนในเลือดได้นะมีหลายอย่างมากนะครับฟังก์ชันเยอะ เยอะจริงๆครับนะ สามารถจับเวลาสามารถวัดค่าชีพจรวัดระดับความเครียด ได้หมดเลยครับก็คือเรากดตัวนี้นะครับมันจะมีให้เลื่อนนี้นี่ ว่าลองวัดออกซิเจนในเลือดอ่ะตอนนี้วัดออกซิเจนในเลือดเท่าไหร่อ่ะลองดูกันครับ นะครับวัดออกซิเจนในเลือด ตอนนี้ออกซิเจนในเลือดอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ ออกซิเจนในเลือดตอนนี้ของผมอยู่ที่ 95% 96ละนี่97 98นี่97 98นี่ นะครับและสามารถวัด ความเครียดความเครียดเราเท่าไหร่วะอย่ารู้เหมือนกันว่าความเครียดเราเท่าไหร่ สามารถดูได้เลยนะครับความเครียดนะ มาดูกันครับเนี่ยความเครียดเราจะเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะเนี่ยดูความเครียดนะครับความเครียดของเราจะมาเท่าไหร่ มันก็จะมานี้นะครับ เนี่ยมันกำลัง loading อยู่ พวกนี้มันต้องตรวจจับแบบ แม่นยำจริงๆนะครับก็นาฬิกาตัวนี้นะครับราคาเดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ล่างคลิปนี้ลองให้ท่านผู้ชมลองไปดูกันได้เลยนะครับนี่ความเครียด24ผ่อนคลายว้าว สุดยอดจริงครับแล้วมีอะไรอีกครับสามารถฝึกหายใจการนอนหลับสามารถเราใส่นาฬิกาตอนนอนหลับมันก็จะนับชั่วโมงว่าเรานอนหลับกี่ชั่วโมงโคตรดีดีมากครับดีมากสามารถเปิดเพลงสามารถจับเวลาได้นะครับตั้งนาฬิกาปลุกตั้งเวลาอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็การออกกำลังกายนะครับมีให้หมดเลยนะสามารถแข่งกับ AI ได้ก็คือสมมุติเรากดหน้าการออกกำลังกายการวิ่งกลางแจ้ง เลือกคู่แข่ง นี่ครับเลือกคู่แข่งสามารถใส่กำหนดเองได้ใส่อะไรได้นะครับโคตรสุดยอดจริงๆที่ผมแบบอึ้งกับมันอยู่นะ ก็ถือว่าการออกกำลังกายมี13โหมดใช่ไหมท่านผู้ชมครับก็ถือว่าดีมากจริงๆเนาะการตอบสนองการสัมผัสหน้าปัดนี้นะครับมันจะค่อนข้างแบบ มันจะ แหลกๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมนะนี่ครับมันจะแหลกๆหรือมันประมาณแบบมันจะหน่วงๆนิดนึงนะก็ตามด้วยราคาของมันนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับแต่ฟังก์ชันโคตรเยอะมากเลยนะครับก็คือแบบ มันแบบเนี่ย มันจะหน่วงๆนิดนึงนะครับมันไม่มี GPS ในตัวนะครับผมไม่มี GPS ในตัวไม่สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะครับผม วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้กันนะในการรีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ก็คือนาฬิกาตัวหนึ่งนะครับ Maimo Watch เป็นนาฬิกาที่ตอนนี้คนนิยมใช้กันมากที่สุดมีคนการรีวิวถือว่าดีที่สุดนะณตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาและจับง่ายที่สุดนะแล้วเป็นฟังก์ชันที่เยอะโหมดอะไรเยอะแยะนะครับโหมดการออกกำลังกายมี13โหมดนะท่านผู้ชมครับนาฬิกาแบบนี้ราคาแบบนี้หายากจริงๆนะครับผมวันนี้ขอแค่นี้กันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยในช่อง Kim sirapop YT นะครับสามารถดูอะไรได้ต่างๆมากมายครับให้ท่านผู้ชมลองไปโหลดแอปของ Maimo Fit ถ้าซื้อนาฬิกาตัวนี้มาโหลด Maimo Fit แล้วมันจะมีคู่มือการใช้งานสามารถไปศึกษากันได้เลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านครับไปแล้วบ๊ายบาย